100 ไร่มนต์แคน แก่นคูน ถอดยศทิ้ง 28 ปีไม่มีค่าค่ะ ต้องบอกว่ามนต์แคนเองเป็นนักร้องลูกทุ่งที่มีเพลงฮิตติดชาร์ตแล้วก็ติดหูมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้เนี่ยยังรับราชการอยู่ไหม ก็สารภาพว่าผมเนี่ยลาออกมาตั้งแต่ต้นปีครับ เกษียณก่อนกำหนดด้วยเหตุผลหลายอย่างคือไม่สามารถเจียดเวลาให้กับสองทางได้ ตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งครับ ตอนนี้เนี่ยถึงแม้จะลาออกจากราชการแล้วก็ยังทำหลายอย่างอยู่ครับ หลักๆจากงานร้องเพลงก็ทำไร่ทำนาด้วย มีงานเนี่ยเกือบทุกวันเลยนะ ยาวถึงกลางปี ตำแหน่งล่าสุดก่อนลาออกคือทหาร10 เอกครับ อยู่กองกำลังมั่นคงภายใน จังหวัดร้อยเอ็ด ลาออกมาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปี 65 ผมไปที่ออสเตรเลียมาสนุกครับ พี่น้องชาวไทยเราอยู่นู่นเยอะมาก อะไรที่ทำให้ยอดเพลงเราหลายล้านวิว อาจเป็นเพราะเนื้อเพลงที่มันตรงใจ เข้ากับจังหวะชีวิตของพี่น้องเพลง งานเพลงของมนต์แคนเองก็เป็นเพลงที่ให้กำลังใจทุกคนอยู่แล้วครับ เลยครองใจแฟนๆมานาน ความรักที่มีให้กันกับแฟนเพลงกับการต้อนรับก็ต้องบอกว่าดีมากๆ ซึ่งในครั้งนี้เจ้าตัวก็เปิดเผยให้ได้เห็นนะคะ กับการใช้ชีวิตทำไร่ทำนา ปลูกข้าวกว่า 100 ไร่ค่ะ ได้ข้าวมาเท่าไหร่ก็แจกให้ชาวบ้านหมด และยังสีออกมาเป็นข้าวสารได้มากกว่า 60 กระสอบใหญ่ โอ้โห ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ ทางทีมงานเองต้องขออนุโมทนาบุญ และขอให้มีความสุขกับการทำงานในทุกๆอย่างเลยล่ะค่ะ